แล้วพระไวยพรนิทาวรวัฒนาจงขึ้นชื่อลือชา ลูกหน้าถูกติดไป ทั้งสามคนรับพรออนชูลีพระฤาษีกลับสำนัก ออกพักอาศัย สวมเสื้อกรอเจ้าอิทธากระเกรียงไกลมุ่งเวียงใจวีโซรัต ตัดทางตรง เมื่อไปถึงซึ่งในวีโซรัตปฏิวัติคงได้สม อารมณ์ประสงค์ ราชบัลลังก์คงต้องได้แม่นมันคงตัดทางตรงล่องมา อินทานาคร พอพบอาทิตย์ชายพี ก็รื้อดีใจนะ โอ้ถวายบังคมเจ้าพี่อืมหวัดดีน้อง ไปยังไงมายังไงเนี่ยก็เดินหลงทางมานะสิ แล้วพบอาทิตย์ชายพีหรือดีใจนักอวดของรักโชวิชา ที่ตาสอน เป็นเสื้อยันป้องกันภัยได้แน่นอนถึงนาครจะแปลงฤทธิ์ ให้พี่อาทิตย์นั้นได้ชม อ๋อ